ปลาไม่ใช่แค่มรดกแห่งสายน้ำ แต่เป็นของดีระดับประเทศค่ะ แม่น้ำไทยคือแหล่งรวมของมรดกทรัพยากรที่มีชีวิต อย่าดีใจเมื่อจับปลาได้ แต่ให้ดีใจเมื่อปล่อยปลา รักษา อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานชมด้วยนะคะ ช่อง YouTube PobDC พามาชมบางส่วนของปลาน้ำจืดไทยค่ะ ปลาช่อนไทย เป็นปลาน้ำจืดพื้นถิ่นที่แข็งแรง อดทน และเป็นนักล่า พบมากในหนอง บึง คลอง และแม้แต่ในนาข้าว สามารถอาศัยในน้ำที่มีออกซิเจนต่ำได้ เป็นปลานิยมบริโภค มีคุณค่าทางโภชนาการสูง โดยเฉพาะด้านการฟื้นฟูร่างกาย จังหวัดสิงห์บุรีขึ้นชื่อมากค่ะ ปลากัดไทยเป็นสัตว์น้ำประจำชาติไทยไปแล้วค่ะ มีชื่อเสียงระดับโลก ลำตัวขนาดเล็ก สีสดหลายสี ครีบยาวพลิ้วสวยงาม เป็นปลาที่สะท้อนภูมิปัญญาการเพาะเลี้ยงของไทย และถูกพัฒนาเป็นปลาสวยงามระดับสากล เป็นความภูมิใจของชาวไทยทุกคนค่ะ ปลานิลเป็นปลาน้ำจืดเศรษฐกิจที่สำคัญของไทยค่ะ เนื่องจากโตเร็ว เลี้ยงง่าย และให้เนื้อคุณภาพดี เป็นแหล่งโปรตีนหลักของประชาชน ลำตัวแบนข้าง สีเทาเงิน ปากเล็ก เป็นปลาที่สร้างความมั่นคงทางอาหารให้ประเทศไทยมาตลอด ปลากราย AI ยังสร้างได้ไม่ตรงจริงนักนะคะ เพราะปลากรายเป็นปลาน้ำจืดรูปร่างแปลกตา พบในแม่น้ำใหญ่เจ้าพระยา แม่กลอง แม่น้ำโขงและสาขา ลำตัวยาวแบนเหมือนมีด ว่ายน้ำพลิ้วและสง่างาม เนื้อเหนียวเป็นเอกลักษณ์ จึงนิยมทำลูกชิ้น ทอดมัน และปลากรายเป็นสัญลักษณ์ของหลายท้องถิ่นค่ะ ปลาตะเพียนเป็นปลาที่คนไทยคุ้นเคยมายาวนานค่ะ ลำตัวแบน เงินแวววาว เกล็ดใหญ่ ครีบหางสีส้มแดง ว่ายเป็นฝูง เคลื่อนไหวพร้อมกันอย่างสวยงาม ปลาตะเพียนสานเป็นเครื่องแขวนมงคล สื่อความอุดมสมบูรณ์ และความเจริญงอกงาม ปลาชะโดไทย เป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในตระกูลปลาช่อนค่ะ เป็นนักล่าลำดับสูงในระบบนิเวศน้ำจืดไทย ลำตัวยาวใหญ่ หัวค่อนข้างโต ปากกว้าง แสดงถึงพลังและความแข็งแกร่งของปลาพื้นถิ่นไทย เป็นผู้ควบคุมสมดุลของสัตว์น้ำชนิดอื่นในแม่น้ำ นี่คือ 6 ปลาน้ำจืดไทยที่สำคัญค่ะ แต่ละชนิดไม่ใช่แค่สัตว์น้ำ แต่คือมรดกทางทรัพยากรที่สำคัญของประเทศ ทั้งหมดนี้คือความหลากหลายของน้ำจืดไทยที่ต้องอนุรักษ์ให้มีอยู่ต่อไปยาวนาน ภาพและวิดีโอทั้งหมดนี้ อาจารย์แดงแห่งช่อง YouTube PobDC จัดทำขึ้นด้วยงานจาก AI ซึ่งมีข้อผิดพลาดได้ อาจไม่งดงามวิจิตรหรือไม่สมจริงบ้าง ต้องขออภัยเป็นอย่างสูง แต่ตั้งใจสร้างสรรค์งานทั้งหมด เพื่อเชิดชูและอนุรักษ์มรดก ภูมิปัญญา วัฒนธรรมไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเป็นอย่างสูงค่ะ
PobDC ภูพาน Online Business Development Center ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ ภูพาน